วันนี้ช่องVOON Yวาไรตี้วาร์ปเฟอร์นะครับนำมาเที่ยว เขารักไทยนะครับ หรือหมู่บ้านรักไทยนะครับ ครับ ซึ่งเขารักไทยนะครับ จะมีสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ มากมายนะครับ อันนี้เป็นสามแยกนะครับที่ ถ้าทางซ้ายนี่นะครับ จะไปอำเภอวังทองนะครับ แล้วก็ ถ้า ทางขวามือของผมเนี่ยก็จะลงไปสู่อำเภอเนินมะปรางนะครับ ซึ่ง เขารักไทยหรือหมู่บ้านรักไทยนะครับ ตั้งอยู่ที่อำเภอชมพูนะครับ อำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลกเป็นหมู่บ้านอันเงียบสงบที่ตั้งอยู่ท่ามกลางหุบเขาธรรมชาตินะครับ มีโฮมสเตย์แบบเรียบง่ายประมาณ 5-6 แห่งนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย เราก็จะเห็นวิวทิวเขานะครับ สลับกับสวนและไร่นาของชาวบ้านนะครับ เป็น ภูเขา ที่เขาเรียกว่าอยู่ในแนวพาโนรามานะครับ กว้างไกลสุดตานะครับ ซึ่งถ้าเรามาเที่ยวในฤดูฝน หรือฤดูหนาวจะมองเห็นทะเลหมอกนะครับ ที่อลังการมากๆนะครับคอเคลียอยู่ตามไหล่เขานะครับ ให้ได้สดชื่นใจนะครับ ที่พามานี้นะครับ จะพามาชม ชายผ้าสีดานะครับ ซึ่ง กำเนิดเขารักไทยนะก็มีชายผ้าสีดาปีกผีเสื้อนะครับ ครับ นี่คือบรรยากาศของ เขารักไทยนะครับ ซึ่งที่นี่จะมีเกษตรกรนะครับ มาเพาะปลูกต้นไม้เยอะมากนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ต้นยางพารานะครับ รวมทั้งทุเรียนนะครับ ซึ่งทุเรียนที่มีชื่อก็คือเป็นทุเรียน พันธุ์หลงรักไทยนะครับ ซึ่งเป็นพันธุ์ที่นำมาจาก อำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ แล้วก็บนเขารักไทยเนี่ยก็จะปลูก ทุเรียนหลงรักไทยได้อย่างเหมาะสมนะครับ แล้วก็มีต้นเงาะมีลองกอง นะครับ มีลังสาดนะครับ ซึ่งอย่างที่รู้กันนะครับ ที่เขารักไทยเนี่ยเป็นแหล่งของ ชายผ้าสีดาปีกผีเสื้อนะครับ ซึ่งมันจะคล้ายกับที่ เขาลังนะครับอำเภอ ชนแดน จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ซึ่ง แถวเนี้ยนะครับบริเวณเนี้ยมันก็จะมี ต้นชายผ้าสีดาเนี่ยปีกผีเสื้อนะครับ สามารถขึ้นได้ตามธรรมชาติเลยนะครับ ซึ่งต้นไม้ที่มันชอบก็คือ ต้นมะขามหรือต้นลำไยนะครับ ซึ่งในสวน บนเขารักไทยเนี่ยก็จะมีต้นบางส่วนก็จะมีต้นลำไยนะครับ บางส่วนก็จะมีต้นมะขามอย่างนี้นะครับ ซึ่งสามารถขึ้นได้ อย่างเจริญงอกงามดีมากนะครับแล้วซึ่งพอ มันเจริญงอกงามดีเนี่ยมันก็จะมีสปอร์ ปลิวนะครับ ออกลูกออกหลานอย่างเงี้ยครับเต็มไปหมดเลยนะครับเป็น ชายผ้าสีดาขนาดเล็กนะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะครับเนี่ย เพราะฉะนั้นถ้าเราปลูก ชายผ้าสีดาปีกผีเสื้อนะครับซึ่ง โดยธรรมชาติเนี่ยถ้าเรามาเกาะต้นไม้เนี่ย ถ้ารากเดินอย่างสมบูรณ์แล้วเนี่ยนะครับ มันจะสามารถทนน้ำฝนได้นะครับไม่ช้ำไม่ตายไม่ยุบ แต่ถ้าเราเอามาปลูก ที่บ้านนะครับ แล้วต้องโดนน้ำฝนเกาะหรือแขวนกับขอนไม้ต่างๆเนี่ยนะครับเรา ต้องดูน้ำนะครับไม่ให้เยอะเกินไป น้อยเกินไปนะครับก็คือถ้ามันเยอะเกินไป เราก็ยกหลบนะครับ แต่ถ้าเรามาเกาะกับต้นไม้อย่างนี้นะครับชายผ้าสีดาส่วนใหญ่ จะสามารถอยู่ได้นะครับเจริญเติบโตได้นะครับ อันนี้ก็คือต้นมะขามนะครับ บนเขารักไทยอย่างนี้ครับ นะครับมาสามารถมาเยี่ยมชมได้นะครับสำหรับผู้ที่จะมาเที่ยวเขารักไทยนะครับ อยากมาเยี่ยมชมสวนนะครับ หรือจะมาซื้อผลไม้ทุเรียน ตามฤดูกาลนะครับเงาะ ลังสาดลองกองนะครับสามารถ ติดต่อ แอดมินได้นะครับติดต่อเรื่องเบอร์โทรนะครับซึ่งส่วนที่แอดมินรู้จักเนี่ย ก็จะสนิทกันแล้วก็มีราคาย่อมเยานะครับ และนี่ก็คือเฟิร์นอีกชนิดหนึ่งนะครับที่ ชอบขึ้นนะครับได้ดีกับต้นมะขามต้นมะม่วงต้นลำไยนะครับในที่บรรยากาศที่เหมาะสมอย่างเงี้ยนะครับ นี่ครับซึ่งอย่างที่บอกว่าเฟิร์นเนี่ย มันจะไม่ ดูด น้ำเลี้ยงจากต้นไม้ที่เขาไปเกาะนะครับ นี่ครับเหมือนต้นไม้มีขนนะครับอย่างที่นี่เลยนะฮะ นี่บรรยากาศบนเขารักไทยนะครับ เนี่ยอันนี้ก็จะมีต้นแก้วมังกรนะครับแล้วก็มีต้นเฟิร์นเนี่ยนะครับ เนี่ยอย่างที่บอกว่าตามภาคเหนือเนี่ยก็จะมีเฟิร์นเหล่านี้เกาะติดต้นไม้อยู่นะครับ เจริญงอกงามได้ดีนะครับคล้ายๆเฟิร์นข้าหลวงเฟิร์นชายผ้าสีดาเหมือนกันนะครับเฟิร์นชนิดนี้นะครับมันสามารถขึ้นด้วยกันได้นะครับ ครับที่นี่นะครับสวน เข้าตูภูข้าวฟ่างนะครับบนเขารักไทยนะครับเป็นรีสอร์ทนะครับ สวยงามมากนะครับสามารถมา เที่ยวได้นะครับซึ่งในสวนแห่งนี้นะครับ มีชายผ้าสีดา นะครับ ปีกผีเสื้อ นี่ครับเป็นธรรมชาติเลยนะครับเขารักไทยนี่ก็จะเป็นแหล่งของชายผ้าสีดาปีกผีเสื้อนะครับ มีเยอะมากนะครับก็จะเกาะอยู่ที่ต้นไม้นี่นะครับ มันจะคล้ายที่เขาลังเลยนะครับที่เพชรบูรณ์ ซึ่งที่นั่นจะเกาะ ต้นมะขามนะครับ นี่ครับนี่ก็ต้นใหญ่นะครับ มีเฟิร์นข้าหลวงเลยนะครับ นี่ครับนี่ก็มีปีกผีเสื้ออยู่นะครับ และที่นี่นะครับก็จะมี กอใหญ่ที่สุดนะครับอยู่ใต้ต้นยอนะครับ มาเที่ยวชมกันได้นะครับ ประมาณเดือนพฤศจิกาต้นเดือนหน้าก็เริ่มหนาวแล้วนะครับ นี่ก็เป็นจุดชมวิวนะครับของเขารักไทยนะครับ ช่วงนี้ฝนกำลังลงเลยนะครับ กำลังเริ่มเข้าสู่ปลายฝนต้นหนาวนะครับส่วนเข้าตูนี่ก็จะมีที่พักนะครับ ถ่ายรูปได้ กินอาหารได้นะครับ เป็นแหล่งของ ชายผ้าปีกผีเสื้อที่เยอะมากเลยนะครับ ครับ ที่นี่เป็นสถานีอนามัย รักไทยนะครับบนเขารักไทยนะครับซึ่งที่นี่นะครับใต้ต้นมะม่วงก็จะมีชายผ้าสีดา นะครับสายผ้าม่าน กอใหญ่มากนะครับมีหลายหน้า แล้วก็มีเฟิร์นข้าหลวงด้วยนะครับ สำหรับผู้ที่จะมาเที่ยวนะครับสามารถแวะมาชม ชายผ้าสีดาที่นี่ได้นะครับ สายผ้าม่านต้นนี้น่าจะ หลายปีนะครับ ตัวมัน แตกกอรอบเลยนะครับต้นมะม่วง อยู่ หน้าอนามัยเลยนะครับถ้ามาเที่ยวนะครับ และที่สำคัญยังมี ชายผ้าสีดาปีกผีเสื้ออยู่ด้วยนะครับ แล้วก็มีกล้วยไม้นะครับ ผู้มาเที่ยวเขารักไทยนะครับเยี่ยมชมได้นะครับ